สวัสดีครับผมพี่น้องทุกคนนะครับเนาะ วันนี้กสิพามาเลาะ สวนคือเก่านะครับเนาะ มาเลาะริมคลองไส้ไก่เฮาครับ คลองไส้ไก่เฮาครับ จะปล่อยให้เป็นพื้นที่ว่างรกร้างว่างเปล่าไปซื่อๆนะครับเนาะ คือเฮาก็ต้องใส่ประโยชน์ให้เต็มที่นะครับเนาะพื้นที่ของเฮามี จำกัดเฮาก็ต้องใส่พื้นที่ให้เต็มที่ครับก็คือริมคลองไส้ไก่พวกนี้ครับเนาะก็คือปลูก พืช ผล ครับพืชผักนะครับเนาะหรือผลไม้นะครับเนาะไปกินภายในครัวเรือนเข้าเนาะครับสร้างแหล่งอาหารไปไกลๆโตครับ ก็คือเราบ่จำเป็นต้องไปซื้อจากตลาดสดนะครับเนาะ คือเราเฮ็ดเองได้นะครับอย่างพวกมะละกอพวกนี้ครับพวกหุ่งพวกนี้นะครับเนาะเราก็ปลูกไว้กินเองครับ ปลูกไว้กินเอง หรือพวกพริกสินะครับเนาะปลูกไว้น้ำริมคลองไส้ไก่ของเฮาครับ ถึงเพิ่นสิบ่ค่อยงามครับ ถึงเพิ่นสิบ่ค่อยงามแต่ว่าก็ปลอดภัยเพราะว่าเกิดจากมือของเฮาเองครับเนาะคือเฮาบ่ ใส่สารเคมีลด หรือฉีดพ่นนะครับ คือคือปล่อยให้เพิ่นไปตามธรรมชาติของเพิ่นครับ ครับริมคลองไส้ไก่เฮาก็มีแหล่งอาหารนะครับนั่นคือสิบักแตงโมสิครับ บักแตงโมปลูกไว้ก็ได้กินหมากครับ ครับต้นบักฮุ่งต้นน้อยๆครับเนาะ ต้นน้อยๆครับก็เริ่มออกดอกออกผล ให้เห็นครับ ก็คือมีผลมีดอกมีผลออกมาให้เห็นครับ แต่อีกบ่โดนก็ได้กินครับก็คือจังสิจังพวกผักจังสินะครับเนาะคือบักน้ำเต้าอ่อนสิครับเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก เป็นผัก ที่ให้รสชาติที่ดีอีกอย่างหนึ่งครับเนาะ คือเขามีครบนะครับในสวนเราในริมคลองไส้ไก่นะครับเนาะอย่าปล่อยให้เป็นพื้นที่รกร้างนะครับเนาะ ก็คือปลูกได้กินประโยชน์ได้ครับ ปลูกได้ใส่ประโยชน์ คือปลูกพืช ไว้ถ้าสำหรับกินภายในครัวเรือนของเรานะครับเนาะ ครับสวนในคลองไส้ไก่เราก็ปลูกผัก จำพวกผักกันจองครับ ผักกันจองครับไปกินกับส้มตำนะครับเนาะกินกับข้าวปุ้น ที่กินผักแก้ม กับขนมเส้นนะครับ ครับก็มี ไม้ผลนะครับเนาะคือ อันนี้จะเป็นพุทรา พุทราสามรสครับ ถ้าเริ่มสีออกดอก นี่ครับมันก็จะให้ผลผลิตนะครับเนาะ ก็คือพวกนี้ก็คืออ้อยนะครับเนาะอ้อยอ้อยกินสดนะครับเนาะอ้อยกินสด ครับเราก็ปลูกไว้ในริมคลองไส้ไก่ของเรานะครับเนาะ เวลารดน้ำก็ง่ายดูแลก็ง่ายครับ แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนอาจสิรกๆสักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าหญ้าเพิ่นได้ฝนเพิ่นก็สิเริ่มขึ้นมาครับ อย่างคือดอกกระเจียวพวกนี้ครับปลูกไว้ตามริมคลองของเราครับ ครับ อยู่บ่นานเพิ่นก็สิให้ดอกนะครับ ครับตัวนี้ก็สิเป็นกล้วยหอมทองปทุมครับ ที่อยู่ริมคลองของเรานะครับเนาะเป็นกล้วยหอมทองปทุมครับ นี่ผักอีตูครับ ผักอีตูครับ ที่เราปลูกรวมๆกันไว้ ครับพวกเตยหอมสินะครับเนาะ เตยหอมครับเวลาเห็ดขนมหรือจะกินต้มน้ำ ใบเตยนะครับเนาะ ก็กินก็ได้กินง่ายๆครับก็คือมาเด็ดเอาริมคลองของเราครับไปประกอบเป็นอาหารได้ โดยที่เราบ่ต้องใส่ใจ ครับ ครับการสร้างแหล่งอาหารไว้ให้ครัวเรือนเนาะครับเนาะพอได้ผลผลิตมาเนาะครับเนาะถ้าได้หลายเราก็แบ่งปันให้ญาติพี่น้องกินกันครับหรือถ้ามันเหลือขายเออเหลือ หรือถ้ามันที่เหลือสิกินภายในครัวเรือนก็แบ่งปันพี่น้องครับถ้ามันเหลือแบ่งปันก็คือขายกับจำหน่ายครับ ก็คือเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับเนาะที่ สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของเรานะครับเนาะ ครับเราบ่ต้องไป ครับนี่ก็สิเป็นหมากสีดานะครับเนาะที่ปลูกไว้ในริมคลองของเราครับ ก็คือเวลารดน้ำก็ตักน้ำจากคลองเขามารดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกผลผลิตก็เริ่มห่อไปแล้วครับ หมากสีดาสาลีทองนะครับเนาะ ครับนี่ก็เป็นฝรั่งสาลีทองนะครับเนาะลูกใหญ่ๆครับ ปลอดภัยครับผม ถึงอาจผิวอาจจะบ่สวยนะครับน่าจะปลอดภัยนะครับเนาะ กินเองครับปลูกเองกินเองเราบ่ต้อง ไปซีเรียสเรื่องความสวยความงามนะครับเนาะก็กินได้ครับก็คือบ่มีสารพิษอยู่ในผลไม้เข้าไปในร่างกายของเราครับครับตัวนี้ก็สิเป็นฝักนะครับเนาะฝัก สำหรับต้มจืดนะครับเนาะ ก็สิปลูกง่ายๆนะครับเนาะปลูกไปตามริมคลองเวลานั้นก็เอาน้ำในคลองมาลดครับ นี่ก็เป็นแหล่งอาหารของเฮานะครับเนาะ มีพื้นที่แค่เล็กน้อย ก็ถ้าเฮาบริหารจัดการดีนะครับเนาะ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะก็หาของที่มี ประโยชน์มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะความรู้มามาฝากพ่อแม่พี่น้องครับแต่ คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับเนาะก็กด ซับสไครบ์ ครับแจวบ้านเฮาครับผม กดติดตามครับ แจวบ้านเฮา เฟซบุ๊ก กสวนเกษตรจินดาทวีครับ ก็ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปจนจบนะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับที่ติดตาม ครับก่อนจากกันไปก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสู่สุขคนครับคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผม อยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรง สุขสุขคนครับผมสวัสดีครับ